สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารนะครับ ก็สำหรับจีนเช้านี้มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับจีนเมื่อวานจีนบ่ายเจาะเนาะ ก็ จีน นี่คืออีเจาะไปแล้วเหลือห่างเสียงนะครับ <laughs> จีนเช้าวันนี้เปิดที่ลบครับ 36537 ครับ 36537 เปิดลักษณะใกล้เคียงกับนิเคอิเช้าเลยท้าย 5 เนาะระวังปิดตามกันครับระวังให้ดี ส่วนตัวเช้านี้ผมชอบ 9 ครับ ถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคี่นะครับ ขาด 1 กับ 9 9 กับ 1 หน้าหมาเหมือนกันเปิด 10 แต้มโอกาสปิด 10 แต้มเป็นไปได้ครับ ชอบ 9 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ 1983 49 ขอประทานโทษครับ 5943 09 89 ใครอยากได้คู่0989 ไปดูตามตารางเอาเนาะผมก็เอาเลขเหลือกลุ่มเลขคี่มาครับ 1991 ก็100มัด1ไปครับ เนาะ100มัด1ไป เหมือนเดิมครับใครอยากแตกตรงก็เอา1ไปมัดแล้วเล่น3กลับ6กลับไปนะครับเนาะถ้าไม่ชอบคิดว่าทุนเยอะก็เล่นตรงโต๊ดไปนะครับแต่ แตกตรงสะใจกว่าครับได้แนวนี้ครับสำหรับจีนภาคเช้าครับพิจารณาดูครับถ้าถูกใจจัดครับไม่ชอบผ่านครับและถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ